สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ยีน จะมา ทบทวนสูตรหนึ่งให้พี่น้องดูนะคะ วันนี้แล้วก็จะ เข้าไหมคะ แล้วก็จะตามต่อนะคะว่าจะเข้าไหม ยีนก็ให้เด่นมา9เนาะ9ไม่มาเลย9ไม่มาเลย แต่ก็ มา1นะคะ มา1กับ7นะคะ ตัวเดียว ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ เลขทุกตัวก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างนะคะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวยีนจะมาคำนวณ สูตรหนึ่งของวันที่12นะคะ12 เดือน 1 64แนวทาง ฮานอย สามนอยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้อง นี่ยีนจะให้เด่นเนาะ เด่น7นะคะ7เด่น7นี่วิ่งลูดได้นะคะ แต่งวดนี้ไม่มาเนาะตัวเด่น แต่ก็มาอยู่นี่ มี1กับ7นะคะ มาตัวเดียว ยินจะมาจับคู่ให้เลยนะคะ สูตร1นะคะ เม็ดเดียว75นะคะ 76 77 78 79 70 71 72นะคะ ค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้แอดมินด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ขอให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้อง ท่านใดที่ชื่นชอบก็จดใส่กระดาษไว้หรือไม่ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ค่ะก็มี 75 76 77 78 79 70 71 72นะคะ สูตร1ของยีนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ